คุณต้องไม่ยอมรับการปรักปรำหรือสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 5 มีนาคม พระเจ้าไม่ได้กำลังพิพากษาคุณอยู่ โรมบทที่ 8 ข้อ 33 ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงทำให้พวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว
บางคนมองว่าพระเจ้าเป็นเหมือนผู้พิพากษา ที่คอยออกคำสั่งที่เข้มงวดกับมนุษย์ เมื่อพวกเขาตกอยู่ในความขาดแคลน หรือเมื่อมีสิ่งต่างๆที่ผิดไปจากชีวิตของพวกเขา เขาคิดว่าพระเจ้ากำลังพิพากษาเขาอยู่ ความจริงก็คือ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อ พระเจ้าจะไม่นำการลงโทษมาสู่คุณ พระองค์ทำให้คุณชอบธรรมโดยโลหิตของพระบุตรของพระองค์ ในพระวจนะพระเจ้าได้กล่าวว่า ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก พระเยซูคริสต์หรือผู้สิ้นพระชนม์แล้ว และยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์สถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และทรงอธิษฐานขอเพื่อเราด้วย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 34 แต่ว่ามารได้พยายามทำให้คุณเชื่อว่า พระเจ้าจ้องจับผิดและลงโทษเมื่อคุณทำอะไรผิด มารได้หลอกลวงคริสเตียนที่จริงใจหลายต่อหลายคน ให้มีความเชื่อว่า ถ้าเขาพลาดพลั้ง ถ้าเจ็บป่วย หรือมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับเขาหรือครอบครัว ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น มารจะทำให้เราเชื่อว่า ความทุกข์ยากเหล่านี้เกิดจากการพิพากษาของพระเจ้า เพราะว่าคุณทำสิ่งผิดไป ในขณะเดียวกัน คริสเตียนที่จริงใจเหล่านั้นก็ต้องต่อสู้กับความรู้สึกถูกปรักปรำ เพราะคิดว่าสิ่งที่เขาทำผิดไปนั้นคือสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่มีสิ่งใดบิดเบือนความจริงได้ ที่ไม้กางเขน พระเยซูรับการพิพากษาโทษแทนในทุกๆการกระทำ ความคิดหรือคำพูดที่ผิด พระเจ้าจะไม่พิพากษาคุณอีกต่อไป คุณคือลูกของพระองค์ คุณต้องไม่ยอมรับการปรักปรำหรือสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าพระเยซูได้แบกรับการลงโทษแทนคุณแล้วที่กางเขน ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มรู้สึกปรักปรำตัวเองในสิ่งที่ได้ทำ หรือเมื่อคุณเจอประสบการณ์ในสถานการณ์ด้านลบ ให้พูดว่า ตามที่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าคือผู้ชำระฉันให้ชอบธรรม ฉันได้รับการอภัยโทษแล้ว และชอบธรรมต่อพระองค์ ฉันขอปฏิเสธไม่ยอมรับการปรักปรำใดๆ และฉันปฏิเสธโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากการแช่งสาปในสถานการณ์ที่เผชิญอยู่ หลังจากนั้นยืนหยัดบนความจริงตามพระวจนะพระเจ้า และเฝ้ารอคอยพระองค์นำพระพรมายังคุณได้เลย เพราะเรากำลังยืนหยัดต้านการปรักปรำและมารก็จะหนีเราไป และเราจะได้รับสันติสุขในพระเจ้า
ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อ พระเจ้าจะไม่นำการลงโทษมาสู่คุณอีก พระองค์ทำให้คุณชอบธรรมโดยโลหิตของพระบุตรของพระองค์แล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเชื่อตามที่พระคัมภีร์บอกว่า ลูกได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว ลูกขอปฏิเสธ การกล่าวโทษ โรคภัยไข้เจ็บ คำแช่งสาป ความขัดสนที่เป็นผลของความบาป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน